วันเปิดภาคเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันแรกและยังเป็นเช้าของการเรียนวันแรกของนัท นัทเข้ามาเรียนในโรงเรียนแห่งนี้ เพราะมีความสามารถหลายด้าน ครอบครัวจึงกดดันด้านการเรียน ทำให้นัทแทบจะไม่มีเวลาเป็นของตัวเอง เวลาส่วนใหญ่ก็ใช้ไปกับการเรียน ทำให้นัทรู้สึกเครียดและกดดันเป็นอย่างมาก
นะทำไมเล่นเกมไม่ทำงานล่ะลูก
ไม่อยากทำค่ะทำไปก็ไม่ดีอยู่ดี
หนูก็เหมือนกันค่ะครอบครัวคาดหวังไว้สูงมากถ้าเข้ามหาลัยดีๆไม่ได้ก็จะโดนตำหนิ
ของหนูครอบครัวก็ส่งมาเรียนพิเศษเหมือนกันค่ะถ้าไม่ได้รางวัลก็ถือว่าเสียเวลาเปล่า
ครูเข้าใจไหม วันนี้ครูเห็นเธอไม่ค่อยมีสมาธิเลยเป็นอะไรหรือเปล่า
หนูรู้สึกว่าหนูทำไม่ทันเพื่อนนะคะเรียนไปก็ไม่รู้เรื่องไม่เก่งเหมือนคนอื่น
ไม่เป็นไรนะครูเข้าใจทุกคนเคยท้อครูเองยังเคยท้อเลย
แต่ถ้าพยายามแล้วมันล้มเหลวล่ะคะ
การล้มเหลวไม่ใช่เรื่องผิดทุกคนล้มเหลวล้มเหลวก็คือบทเรียนการไม่ยอมแพ้ต่างหากคือชัยชนะ
ค่ะหนูจะลองดู
คะแนนไม่ถึงแปดสิบ โดนแน่ ณ ห้องพักครู
ฮัลโหลนะเดี๋ยวเธอมาเจอครูที่ห้องพักครูหน่อยนะ
A few moments later.
ว่าไงคะคุณครู
นั่งนั่งก่อนนั่งก่อน เนี่ยงานที่เธอทำมา มันยังไม่ถูกนะแต่ว่าไม่เป็นไรครูก็ดีใจที่อย่างน้อยเธอก็เริ่มทำภูมิใจในตัวเธอนะ
ค่ะหนูจะตั้งใจมากขึ้นค่ะครู
ดีดีดี
ไปหาอาจารย์มาเป็นไงบ้าง
อาจารย์บอกว่าดีแล้วนะที่พวกเราตั้งใจเรียนมากขึ้นอ่ะ
เราก็พยายามทำแบบที่ครอบครัวคาดหวังเหมือนกันแต่กดดันมากเลย เราก็เหมือนกันแต่ว่าครูสายฟ้าบอกว่าให้ก้าวทีละก้าวก็พอจะได้สบายใจ
การที่พ่อแม่คาดหวังมากเกินไปอ่ะแต่ถ้าเราไม่ยอมแพ้มันก็มีค่านะ
อืม
นั่นใช่ที่หมด ใช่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  อ๋อ
เก่งมากนะ เก่งมากเลย เก่งมากนะเอานักเรียน
ขอแสดงความยินดีนักเรียนดีเด่นนางสาวนัท
ผู้อำนวยการเข้มข้นเรื่องคุณภาพและการประพฤติของทั้งนักเรียนและครู งานในโรงเรียนมีการวางระบบและแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจน ครูจำนวนทั้งหมด เจ็ดสิบสอง คน ภาระงานสอนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า คาบต่อสัปดาห์ ครูทุกคนต้องส่งแผนการจัดการเรียนรู้ก่อนสอน มีการนิเทศจากฝ่ายวิชาการเป็นระยะ และประเมินการสอนอย่างเข้มข้น ไปด้วยทั้งด้านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการใช้สื่อประกอบการสอนที่มีประสิทธิภาพ ครูจึงไม่ค่อยสนิทสนมกันมากนัก ต่างก็ทำงานตามหน้าที่ของตนเอง ไม่มีเวลาพบปะพูดคุยอย่างไม่เป็นทางการ และไม่ค่อยมีครูที่ทำวิจัย แม้จะได้รับการสนับสนุนทางด้านงบประมาณ ครูส่วนใหญ่จึงมีหน้าที่สอนพิเศษหลังเลิกเรียน
ฮัลโหลค่ะแม่
นัทคะแนนสอบเป็นยังไงบ้างลูก
ได้เอบวกค่ะ
นะ ยินดีด้วยนะเรียนจบแล้วอ่ะ
คุณครูแสงดาว
อ้าวนะโอ้โห ดีใจนะที่เห็นเธอมาไกลขนาดเนี้ย
ถ้าหนูไม่มีครูแสงดาวในวันนั้นอ่ะหนูก็คงไม่ได้ยืนตรงนี้หรอกค่ะ ขอบคุณนะคะ
นัทโตขึ้นและกลายเป็นคนรุ่นใหม่ที่ยืนสอนนักเรียนจำนวนมาก ในขณะที่ครูคนอื่นก็ยังทำตามหน้าที่ของตัวเอง ไม่สนใจเด็กมากนัก
ค่ะวันนี้นะคะก็จบการสอนเท่านี้มีนักเรียนคนไหนไม่เข้าใจอะไรหรือเปล่า
หนูค่ะหนูว่ามันยากหนูเลยรู้สึกท้อไม่อยากเรียนแล้วอะครู
ครูเข้าใจนะคะว่ามันมีความรู้สึกท้อแต่ครูคิดว่านักเรียนทุกคนเนี่ยควรลองพยายามดูก่อนเพราะว่านักเรียนทุกคนเนี่ยทำได้ครูเชื่อมั่นในนักเรียนของครูค่ะ
โอเคค่ะ
แรงบันดาลใจจากครูหนึ่งคนอาจเปลี่ยนชีวิตใครอีกหลายคนได้ เพราะสุดท้ายแล้ว ความสำเร็จไม่ใช่ปลายทาง แต่คือการที่เรากล้าที่จะก้าวไปข้างหน้า แม้จะเล็กน้อยก็ตาม